สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับกับผมวี SoundProof Brothers นะครับวันนี้นะครับผมมีความตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มารีวิวนะครับเจ้าแบรนด์ Technics รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใครเพื่อนในประเทศไทยเลยนะครับเราเป็นเจ้าแรกเลยนะครับที่ทำรีวิวออกมาก่อนเลยนะครับนี่คือ Technics นะครับรุ่น AZ60M2 นั่นเองนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับเพิ่งสดๆร้อนๆเพิ่งมาหาผมนะครับแล้วผมได้ฟังแล้วแล้วผมมีความประทับใจนะครับผมจะมารีวิวและเล่าให้ฟังครับว่าเป็นยังไงนะฮะรุ่นนี้นะครับก่อนหน้านี้ครับมีแค่2สีนะครับแต่มาคราวนี้นะครับมารุ่นใหม่ครับ AZ60 M2 นะครับมา 3 สีด้วยกันนะครับมี Black Silver Blue นะครับราคานะครับเท่าเดิมนะครับ 8,990 บาทครับประกันศูนย์ไทยนะครับ1ปีเต็มเช่นเดิมนะครับแต่ที่แตกต่างนะครับคุณภาพเสียงคุณภาพวัสดุนะครับนี่เห็นไหมฮะหลังจากที่ดูคลิป unbox ของน้องเต้ยไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องภายนอกกันแล้วนะฮะแต่วันนี้เราจะมารีวิวในเรื่องการใช้งานแล้วก็ในเรื่องของเสียงนะครับโอเคนะฮะก่อนอื่นเลยครับมาดูกันก่อนว่าการเชื่อมต่อครับมันเชื่อมยากเชื่อมง่ายไงครับตัวนี้นะครับเช่นเดิมครับเชื่อมง่ายมากๆครับเอาออกจากกล่องมานะครับผมดึงออกมานะครับผมเพียงแค่แตะนะครับรอสักครู่หนึ่งนะฮะมันก็จะเป็นไฟน้ำเงินแดงกระพริบแล้วเราก็สามารถที่จะสวมใส่ได้เลยเห็นไหมครับดูนะครับใส่สบายนะครับแล้วก็แตะได้เลยสัมผัสมันนะครับตัวนี้นะครับรองรับ Alexa Built-in ด้วยนะครับคุณสามารถคุยกับ Alexa ได้เลยแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อกับมือถือได้สูงสุด3 device เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับโคตรอัจฉริยะเลยนะฮะรองรับระบบการชาร์จแบบ QI Charging ชาร์จแบบไร้สายได้นั่นเองครับ wireless Charging นั่นเองนะฮะทีนี้ก็คุณก็ไม่ต้องมาเสียบสายก็ได้นะครับหรือจะเสียบสายเหมือนเดิมนะครับเป็น Type C ได้เช่นเดียวกันหรือเรามาดูเรื่องของการกันเหงื่อนะครับตัวนี้ครับกันเหงื่อได้แบบคุณไปออกกำลังกายจ็อกกิ้งเงี้ยเหงื่อออกเงี้ยโดนละอองฝนละอองน้ำได้อย่างเงี้ยได้นะครับแต่นะครับอย่าเอาไปว่ายน้ำนะครับมันไม่กันน้ำขณะที่คุณกระโดดน้ำตุ้มลงไปนะครับไม่สามารถทำได้ครับพังนะฮะแบตค่อนข้างอึดนะครับใช้งานได้ต่อเนื่องถึง7ชั่วโมงต่อเนื่องเลยนะครับรวมกับเคสในของเขาเนี่ยครับอีก17ชั่วโมงเป็นทั้งหมด24ชั่วโมงเลยนะฮะใช้ได้เกิน1วันแน่นอนนะคุณชาร์จ1วันเนี่ยคุณคงไม่ใช้ต่อเนื่องหรอกนะครับทีนึงคุณฟัง7ชั่วโมงหูล้าแน่นอนนะครับฉะนั้นคุณชาร์จ1ครั้งคุณสามารถที่จะใช้ได้ถึง 2-3 วันโดยที่คุณไม่ต้องชาร์จเลยนะครับเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างสะดวกมากๆเลยสำหรับคนที่เดินทางเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังต่อก็คือตัวนี้นะฮะระบบ noise cancelling ของเขาดีกว่าเดิมดีกว่า AZ60 เดิมนะครับฟังแล้วนะครับเวลาคุณเสียบไปหูฟังปุ๊บมันจะเงียบสงัดแบบไม่อึดอัดครับไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็อู้อู้อื้อนะครับไม่ทำให้คุณปวดหัวด้วยครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบระบบ noise cancelling มาก่อนครับมาลองใช้เจ้าตัว Technics AZ60M2 ตัวนี้รับรองว่าคุณจะชอบแน่นอนครับผม คุณจะชอบแน่นอนนะฮะบอกเลยนะครับผมบอกเลยครับว่าคุณจะชอบแน่นอนนะครับเรามาดูกันต่อในเรื่องระบบที่เขารองรับนะครับเขารับ LDAC นะครับได้ Certify นะครับ High Res นะครับแบบ Wireless แล้วนะครับเห็นไหมครับว่าผ่านมาตรฐานหลายๆอย่างเลยนะฮะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าคุณจะได้ไปเชื่อมต่อกับมือถือที่คุณรักได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ฟังเพลงเล่นเกมดูหนังของคุณได้สบายเลยนะครับเดินทางสะดวกด้วย นะฮะต่อกันที่แนวเสียงครับแนวเสียงตัวนี้นะครับถ้าใครชอบความเนียนนะครับให้จัดตัวนี้เลยครับเนียนนะครับละเอียดสุภาพสุขุมเรียบร้อยนะครับคือคอนเซ็ปต์ของรุ่นนี้เลยครับเนียนมากๆเนียนยังไงนะฮะสังเกตได้จากปลายเสียงแหลมนะครับเขาจะไม่มีเสียง hiss แล้วก็แบบจิกจิกหูของเรานะครับปลายเสียงเขาค่อนข้างสะอาดนะครับฟังแล้วรู้สึกว่าละมุนหูนะครับฟังนานๆแล้วรู้สึกว่าไม่รำคาญนะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมแล้วรู้สึกว่ามันไม่รุกเร้าจนเกินไปนะครับแล้วถามว่าย่านอื่นๆล่ะย่านกลางนะครับตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างไม่ได้พุ่งมาข้างหน้ามากนักจนเกินไปนะครับทำให้เราฟังได้นานๆเหมือนเวลาคุณเล่นเกมกับเพื่อนอย่างเงี้ยสมมตินะครับเวลาคุณเล่นเกมอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเสียงกลางพุ่งมากเกินไปเวลาคุณฟังแล้วมันจะแบบตกใจบางทีมันจะพุ่งเข้ามาใช่ไหมครับแต่ตัวนี้นะครับมันจะค่อนข้างผ่อนคลายนะครับเสียงมันจะไม่ได้ถอยไปข้างหลังนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับแต่เสียงกลางของตัวนี้จะค่อนข้างผ่อนคลายจะเข้ากับคอนเซ็ปต์ที่ว่าเสียงเนียนไม่รุกเร้าผ่อนคลายนะครับส่วนย่านเบสนะครับย่านเบสของตัวนี้นะฮะลงได้ลึกกว่าเดิมแต่ถามว่า AZ60 ตัวเก่าเนี่ยมีข้อดีไหมมีข้อดีเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่า AZ60 กับ AZ60 M2 เนี่ยมันต่างกันยังไงใครชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นโอเคนะฮะโดยรวมนะครับคุณสามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเดินทางได้อย่างสบายแน่นอนนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับถ้าผมมีเวลานะครับผมจะรีบมาตอบเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมวีสพุบเบอร์นะครับต้องลาไปก่อนครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะฮะไปสั่งซื้อสินค้ากันได้ที่ www.soundproofbrosaudio.com นะครับที่ Marketplace ต่างๆนะครับ Lazada Shopee NOCNOC TikTok Shop Facebook Inbox นะครับและแอดนะครับ @soundproofbros นะครับถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบดูรูปสวยๆนะครับรูปหูฟัง custom สวยๆนะครับไปที่ IG เลยครับ Soundproof Bros สำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อน